สวัสดีครับตอนนี้ก็ รอบทุ่มครึ่ง รอบ6:30นะครับออกมาแล้วนะครับ
ท่านใดนะครับถ่ายรูปได้
สวัสดีครับขอบคุณครับ รอบทุ่มครึ่งเอ้ยรอบทุ่ม6:30ไม่ได้ นับไป
ลุกได้นะครับถ่ายรูปได้เลยนะคะ ลุกได้เลยนะครับได้เลยนะครับถ่ายรูปได้เลยนะ
เออ
อยู่ด้านหลังตัว
มันไม่เห็นหรอ
ยืน ข้างล่าง
สงสัยว่าทำไมพี่แน็กไม่คลุมเสื้อข้างล่าง ก็สำหรับเราสนุกมากแล้วก็ชอบมากดูสองรอบก็ยังขนลุกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็
ค่ะของคุณดูอันนี้ดูรอบแรกนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจกับทีมงาน production ทุกส่วนเลยนะครับแล้วก็ความทุ่มเทของนักแสดงทุกคนเลยนะครับเพราะว่าหลายฉากก็มีฉากที่ต้องใช้ความอดทนเยอะมากแล้วใช้คนเยอะมากและยิ่งคนเยอะทำงานยิ่งยากมากนะครับก็ต้องนับถือ ทีมงานทุกคนเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะ100 ล้านเร็วๆนี้แล้วก็แตะพันล้านนะคะ
อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ
ชอบฉากไหนครับป๊าป๊า
ฉากบนรถบัสครับ
แล้วทำไมป๊าป๊าแข่งครับงงมาก
โอ้ อะไรเนี่ย
ฮะป๊าป๊าเข้าไปดูฉากบนรถบัสทำไมป๊าป๊าแข่งมาครับ
และที่สำคัญครับผมเชื่อว่าพลังคนไทยเราอยากจะมีความภาคภูมิใจกับภาพยนตร์เรื่องที่วันนี้เป็นความเชื่อไม่ใช่แค่หนังนะแต่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ของประเทศนะครับ
คนเยอะมากครับ
แล้วเจอกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับ
<laughs>
เอาขอพลังมาหมดเลย เอาอย่างนี้เราหันหน้ามาฝั่งนี้เพราะว่ามี background ด้านนี้ทุกคนครับยืนขึ้นหมดเลยนะครับขอช็อตสุดท้ายกับพ่อโจอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมนักแสดงคายอ้อนะครับเดี๋ยวขอสื่อกล้องหนึ่งทางด้านนี้นะครับ FC เข้ามาด้านหลังเลยครับยืนได้เลยวันนี้ใครอยากจะมาชมภาพยนตร์คายอ้อรอบต่อไปนะครับแล้วก็รอบสวัสดิการของปีที่ผ่านมาตอนนี้ทุกคนยืนได้เลย เดี๋ยวเราแสดงพลังนะครับมองไปที่กล้องด้านหน้า
สบายเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกับเรานะฮะทีมดาราไทยก็ไปเจอกันที่เดอะมอลล์โคราชนะครับที่เดอะมอลล์โคราชรอบ 17 นาฬิกานะครับรอบ 17 นาฬิกา
พี่กี้ไปเลยครับ
ถึง 2 ทุ่มนะครับไม่พอกันได้พี่น้องเด้อแฟนๆครับไปเจอกันอยู่ตรงนั้นนะครับตอนนี้หลายๆคนกำลังวันนี้ได้ดูไทยก็เป็นไงบ้างครับรีวิวมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะฮะบอกต่อกันได้เลยครับ
โคราชครับ โอ้โห แต่มื่อนี้ก็เลิกงานมันก็ มาค่ะสุด เบิด
สุดยอดครับเป็นหนังที่ตั้งใจมาก
เบิดเรื่องเบิดเรื่องไม่พีตะกี้ บอกใครอยู่ผู้เดียวอีหลี
นะครับ
ผมลืมไปเลย
เดี๋ยวหลายคนถามพี่เล็ก
สี่อย่างก็ 241
พี่เล็กกับพี่การนะครับเมื่อกี้
ลืมคือพ่อที่มันเลขออกเมื่อวาน
ตอบให้ใครไปไม่รู้นะครับแม่เฟิร์นถามว่าอะไรนะทำไมนะแม่เฟิร์น ทำไมไม่คลุมเสื้อด้านบนและด้านล่างปล่อยไว้ทำไมฮะ ขออนุญาตตอบพี่เฟิร์นแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าผมเป็นคนมีจิตเมตตาสูงครับถ้าสมมติว่าผมคลุมเสื้อ ข้างล่างทุกคนจะไม่เห็นดาบแน่นอนครับผม ขอบคุณที่ถามเรื่องผมขอบคุณแต่มือหลังมาตอบ ฝากไว้นะครับใครว่านะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันนี้นะครับ ใครที่มารับรอบสองก็มาได้นะจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณพลังจากทุกๆคนจริงๆนะครับ ขอบคุณสำหรับนะครับทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ตอนนี้เมเจอร์ได้เพิ่มโรงแล้วก็เพิ่มรอบให้นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะฮะบอกต่อกันได้เลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้ดูเสร็จก็อย่าลืมไปรีวิว ไปรีวิวมาบอกต่อช่วยกันนะครับ โอ้โห โอ้โหพี่เปิดเครื่องกี่รอบครับพี่ อันนี้ขนาดแบบใต้อีสานก็รู้ที่อีสานก็ทุ่มเต็มทุกโรง โอ้โหเป็นเรื่องที่ประทับใจ ครับ ครับ
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ประทับใจจริงๆนะครับแฟนคลับทั่วประเทศสมกับผมเหนื่อยมา ปีเศษๆนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่โคราชนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่โคราชนะครับรอบหน้า
ลูกสาวกับย่างบ่ทันเศร้าอยู่พี่น้องย่างวนอยู่นี่แหละ
วันนี้ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะครับทีมงาน Pretty Girl นะครับนี่ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ Pretty Girl โดยแม่เฟิร์นนะครับวันนี้นำทีมมา
โอ้โห
มาสมพรพูดหน่อยครับมาสมพรครับ วันนี้จะไม่ได้ยินเสียงคุณเลยกับคุณยายครับ
ครับ หลายคนนะครับบอกว่าฉากที่ประทับใจคือฉากเก็บตกนะครับ ซึ่งแสดงโดย เป็นยังไงบ้างนะครับดีใจที่ทุกคน happy ครับดีใจซ้อนดีใจอีกที่เห็นบอสโจเขา ดู happy มีความสุข มาลุ้นกันว่าวันแรกจะได้100 ล้านเลยหรือเปล่า นะครับมาลุ้นกันนะครับตอนนี้เรากำลังให้คณะกรรมการวัดไร่ขิงวัดศรีเทพเทศแล้วก็พุทธฉาย นับจำนวนเงินนะครับ ของแต่ละบัตรแต่ละตั๋วอยู่นะครับโดยมีพี่อาจพี่แย้มเป็นผู้ดูแลจำนวนเงินนะครับก็คาดว่าจะได้100 ล้านหรือไม่อุดรคึกคักขอนแก่นไม่แพ้กัน แม้กระทั่งที่นี่ครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็คึกคักมากๆนะครับผมดูไป4 รอบบางคนเอ๊ะหนังฉายวันแรกไป4 รอบ ก็ฉายถึง3 รอบไปแล้วนะครับ แล้วก็หนังฉายเดี๋ยวจะดูให้ครบ7 รอบนะครับ ก็ เป็นไง เคยบอกว่าสนุกไหมครับ enjoy ไหม คุณชอบฉากไหนครับระหว่าง1เก็บตก2ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุยกับสัปเหร่อสมปอง
คุย
มูลนิธิที่หลังไม่ใช่สัปเหร่อ ผมไม่พูดรถรับอะไรแล้วมันซ้ำกันเยอะ ผมไม่พูดรถรับมันซ้ำเยอะ
ใจเดียว
ชอบด่าการทัศนะ เขาเจอเวของเขาแล้ว การเขารู้แล้วว่าเขาจะไปเวไหน อย่าลืมมาดูคายอ้อนะครับสนุกจริงๆหนังที่ mass คือหนังผีหนังตลกหนังแอคชั่น บางทีมีดราม่าเรื่องนี้มี4อารมณ์นะครับมีผีแน่ๆตลกมีที่มีจุดๆๆมีแอคชั่นด้วยโอ้ยแอคชั่นผสมกับ หมอลำไปด้วยเป็นฉากที่น้องอุ๋งอิ๋งชอบที่สุดนะครับแล้วก็ มีดราม่าด้วยโอ้ยฉากเลยพูดมากกว่านี้เดี๋ยวหนังไม่จบซะก่อน อย่าลืมนะครับไม่ต้องรีบเลยนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ฉายปีกว่านะครับตั้งแต่ 17 กรกฎาคม ถึง 18 กรกฎาคมปีหน้านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับว่าช่วงนี้ถ้าอยากเข้าวัด มาลงหนังสิครับมาดูคายอ้อ
จ๊ะเอ๋
มาเลยครับพี่น้องครับ ทิศทั้งหลายที่เพิ่งสึกก็มาดูได้นะครับอย่าเครียด บวชมาหลายปีแล้วไม่เคยเข้าโรงหนัง นะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ขอบคุณอ๊อฟเลยนะครับวิกฤตเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เข้าโรงหนัง
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยังบ่ทันแล้วอยู่เลย
เชิญชวนพี่ทิศอดีตเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดที่สึกแล้วมาดูคายอ้อ ผ่อนคลายอย่าเครียด ชีวิตเกิดมามีเรื่องเครียดอย่าว่าตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองมากมีคนว่าและทำร้ายเราเยอะอยู่แล้วเราอย่าบ้าที่จะทำร้ายตัวเองผ่อนคลายนะพี่นะถือว่าเป็นรุ่นพี่สึกก่อน มาดูคายอ้อเชื่อพี่เชื่อพี่เลยนะแย้
เดี๋ยว
ประสิทธิ์ มาดู
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ ไม่เหลือคนให้ผมได้สัมภาษณ์ไปเลยนะ